สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมีแค่
วีแชร์
ดิฉันสุทธสารีประโคนสถิติและเอกสารฟาร์มเกษตรสันติราษฎร์ค่ะ
ค่ะ ดิฉันปณิตาประเมินชัย ผู้จัดการฟาร์มเกษตรสันติราษฎร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราก็มีอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่ชาวฟาร์มเกษตรสันติราษฎร์ของเราภูมิใจนำเสนอชื่อโครงการว่า
ใช่ค่ะ
ห้าสอส่องทางธรรมค่ะ ที่มาที่ไปของโครงการเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ออน
ค่ะ น้องพึ่ง จากการที่เราได้ได้ร่วมโครงการวัดสร้างสุขนะคะนำระบบ ห้าสอเข้าสู่ชุมชน แล้วก็วัดใกล้ๆฟาร์มของเรานะคะทำให้เราได้มีโอกาสเข้าวัดกันมากขึ้น อย่างที่เรารู้กันว่าชาวฟาร์มนะคะ จะไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้าวัดฟังธรรมกันมากเท่าไหร่นะคะ เราจึงมีแนวคิดร่วมกับเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็กับวัดนะคะ ที่จะทำอย่างไรที่จะสร้างเสริมจริยธรรมให้กับพนักงานในฟาร์มของเรานะคะ เหมือนเป็นผลบุญนะคะที่เราได้ก้าวเข้าสู่โครงการวัดสร้างสุขนะคะทำให้เราได้พบกับท่านเจ้าอาวาสที่มีความเชี่ยวชาญในการเทศน์นะคะ แล้วก็สอนธรรมะนะคะทำให้เราได้มีโอกาสได้รับฟังธรรมะดีๆจากท่านนะคะ จากท่านในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ
ต่อต่อไปด้วย
ห้าสอสองทางธรรมในครั้งนี้เราให้ชื่อตอนว่า ธรรมะกับการทำงานค่ะ
ธรรมะกับการทำงานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ว่ามีเต่าตัวหนึ่ง แล้วให้ให้เธอเอาหนังยางหนังหนังสติ๊กกลมๆเนี่ย เธอเอาไปโยนใส่ท้องทะเล ทุกหนึ่งร้อยปีเต่าตัวนี้มันจะโผล่หัวขึ้นมาหายใจหนึ่งครั้ง แล้วก็ดำลงไป ทีนี้ก็รอไป รออีกหนึ่งร้อยปี เต่าตัวนี้จะโผล่หัวขึ้นมาหายใจอีกครั้งหนึ่งในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ มันมีโอกาสมากแค่ไหนสำหรับเต่าที่ว่าโผล่ขึ้นมาหายใจโดยไม่ได้ตั้งใจนะนะ แต่ว่ามันไปฟลุก ฟลุกที่ว่าหัวมันโผล่มาปุ๊บแล้วไปสวมกับหนังยางพอดีในท้องทะเล ฟังดูมันก็เวอร์แล้ว เรื่องที่ยาก แต่พระองค์บอกว่านั่นแหละภิกษุการเกิดมันยากขนาดนั้น ถ้าเต่าโผล่ขึ้นมาทุกหนึ่งร้อยปีแล้วหัวมันสวมกับหนังยางในท้องทะเลที่มันลอยอยู่เหนือผิวน้ำนั่นแหละ คิดดูโอกาสมันยากขนาดไหนที่มนุษย์จะได้เกิดมา เราต่างจากเดรัจฉานเพราะเรามีศีลห้าข้อ สัตว์เดรัจฉานไม่มี ถ้าโยมท่านใดไม่รักษาศีลสักข้อเดียวเนี่ย ก็จบไม่ต่างอะไรจากสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าโยมอยากเป็นเทวดาให้รักษาศีลห้าข้อพร้อมกับธรรมะอีกข้อหนึ่งอีกสองข้อ ธรรมะนี่ไม่ใช่อะไรหรอกแค่ สมมติว่าโยมรักษาศีลห้าข้อแล้วโยมโยมมีความละอายแก่ใจ กับความเกรงกลัวต่อบาป โยมคิดดูว่าสมมติโยมจะทำอะไรโยมละอายใจเหลือเกินเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดศีลผิดธรรมไม่ทำ นี่โยมคิดอย่างนี้แสดงว่าโยมมีความละอายแก่ใจ แต่ถ้าโยมเกรงกลัวต่อบาป ด้วย ทำอันนี้มันเป็นบาปเป็นกรรมยาเลยอย่างเงี้ยโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดา ทีนี้การทำงานของโยมเนี่ยมันจะบริบูรณ์ได้เพราะว่ามีศีลเป็นพื้นฐาน โยมจำไว้ว่าคนมีศีลห้าข้อดีแล้วเนี่ยการทำงานเนี่ยมันจะสมบูรณ์ดีมาก สมบูรณ์ ถ้าทำงานโดยไม่มีศีลกำกับใจเบื้องต้นเนี่ยเรียบร้อยทำงานให้เขาได้ไม่ดีโยมจะทำอะไรก็ตามเนี่ยขอให้ทำด้วยความ ตั้งอกตั้งใจว่า เราเกิดมาชีวิตนี้ ให้มันสมบูรณ์ เป็นพ่อก็ทำหน้าที่พ่อให้สมบูรณ์ทำหน้าที่แม่ก็แม่ให้สมบูรณ์ ทำหน้าที่ลูกก็ลูกก็สมบูรณ์โยม แล้วชีวิตเราจะประสบความสำเร็จ
ครับนี่ก็เป็นตัวแทนของฟาร์มเกษตรสันติราษฎร์นะครับ ก็อยากสอบถามได้หน่อยว่าเมื่อได้ฟังบรรยายแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกหลายอย่างเลยนะคะ อย่างอย่างแรกเลยรู้สึกว่าตัวเรามีค่า อย่างที่พระอาจารย์บอกนะคะ กว่าเราจะเกิดมาได้ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่าง และพอเกิดมาแล้วสิ่งที่เราควรจะทำก็คือสะสมความดีเพื่อชาติหน้าค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ต้นนะคะรู้สึกยังไงกับการฟังบรรยายครั้งนี้บ้างคะ
ฟังบรรยายครั้งนี้แหละครับธรรมะนะครับผมว่ามันก็ควบคู่กับการทำงานนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สติของเราแล้วก็จิตใจของเราดีด้วยครับคิดดีแล้วก็ทำดีด้วยครับ
ค่ะ อืมงานก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วเนาะค่ะแล้วก็คือวันนี้เนี่ยเราก็มีการฟังเทศน์แล้วเนี่ยหมอมีความรู้สึกว่าได้เกร็ดความรู้หรือว่าได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรบ้างคะ
ครับผมผมก็จากที่ได้ฟังเทศน์ในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ความรู้ต่างๆเลยที่เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันนะครับผมก็หวังว่าของฟาร์มเราเนาะจะได้ทำกิจกรรมร่วมนี้กันบ่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะติดตามนะคะว่าฟาร์มเกษตรสันติราษฎร์และฟาร์มไร่สามจะมีกิจกรรมดีๆอะไรนะคะมานำเสนออีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ